ใกล้ไป ทุกคนคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เห็นสิ่งนี้ เห็นไหมคะ นี่คือนะคะ เทพสามตานะคะ จะมาจุติแล้ว โอ๊ยมันแย่มากเลยอะค่ะ คือ รอยภูเขาไฟปอมเปอีของเรา มันก็ปะทุแล้วนะคะ คือมันเป็นสิว อ่า เขาเรียกว่าสิวอักเสบอะค่ะ สิวที่มันไม่มีหัวสิวอะค่ะ สิวแดงๆอย่างเงี้ย เชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะคะ แล้วตัวของอลิสเองเนี่ยเป็นคนที่เนี่ยก็คือหน้าสดที่เราไม่มีสิวนะ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ นี่คือหน้าสดของเราที่ที่เราก็ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาของสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วคงจะด้วยว่าเป็นช่วงของการอ่าเปลี่ยนถ่ายฮอร์โมนนะคะ แล้วก็มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันแล้วก็ประหนึ่งว่าเราก็มีความเครียดนะคะ ความคิดความเครียดของเราด้วยในช่วงนี้นะคะ ทำให้มันให้เกิดแบบเป็นรอยสิวขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นสิวที่เขาเรียกว่าสิวไม่มีหัวค่ะ สีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา นูนๆขึ้นมาค่ะ ก็ตอนแรกก็พยายามที่จะปล่อยเขาไว้นั่นแหละ เพราะเออเดี๋ยวไม่ต้องไปจับไปอะไรเขาก็ปล่อยเขาไว้เดี๋ยวคิดว่าคงจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ น้องก็ยังอยู่กับเราไปอีก ก็หลายเกือบเกือบอาทิตย์อะค่ะ จนจนมันเหมือนจะขึ้นมาอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่มีสิวเลย ก็เลยรู้สึกรำคาญอะแบบใครไปกันก็ทักว่าอ้ายสิวขึ้นสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอออะไรพอทักบ่อยๆเราก็รู้สึกโอ๊ยอะไรเนี่ย เราก็เลยทำการนะคะอ่าเข้าห้องผ่าตัดศัลยกรรม <laughs> โดยใช้นะคะตัวนี้นะคะ ก็ชุบกับแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเจาะน้องเข้าไปเป็นบางส่วนตึ๊ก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 เข้าไป แล้วก็พยายามเอา cotton bud เค้นออกมานะคะ ก็สิ่งที่ออกมาก็คือแค่เป็นเลือดเท่านั้นเองที่ออกมาเป็นเลือดเป็นน้ำเหลืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย นิดหน่อยไม่ได้เยอะก็เฮ้ยทำยังไงดีก็ไม่ออกมาจริงๆนะคะ แล้วเราก็เลยคิดว่าควรจะใช้เอ่อเขาเรียกว่าแผ่นดูดสิวเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นของอ่าที่ซื้อมาจาก ซี วี เอส นะคะ เป็นแผ่นสำหรับดูดสิวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราก็แปะเอาไว้นะคะ แปะเอาไว้ ก็นอนไป ตื่นเช้ามา อีแผ่นนั้นมันก็ปูดขึ้นจริงๆนะ ปูดเหมือนว่าเขาดูดน้ำดูดอะไรออกเงี้ย แล้วก็ดึงออก มันก็ยังไม่ได้หายไปทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ โอเค ไม่เป็นไร ก็พยายามทำใจที่จะลืมๆมันไปนะคะ เสร็จแล้ว ก็เจอคนทักอีก พอทักอีกเราก็รู้สึกไม่โอเคอีกแล้ว <laughs> กระสิวทานอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เราก็เลยกลับมาอีกนะคะ พยายามเจาะน้องอีกรอบนึงนะคะ เพื่อจะเค้นเอาข้างในออกมาให้ได้ เพราะเราจับไปมันก็ปูดๆใช่ไหมพยายามหาช่องไหนนะที่มันจะมีพอสามารถเจาะปึ๊บเพราะเราเคยเป็นแล้วเจาะ พอเราเจาะไปโดนตรงที่มันเป็นหนองเนี่ย พอปีบเป๊ะออกมาน้องออกมาปุ๊บ มันก็จะแห้งแล้วก็จะหายไปในในแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เจาะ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 ก็ไม่เจอสักทีนะคะ น้องหลบอยู่ลึกอยู่หลืบไหนมันลึกมาก ก็โอ๊ยตายแล้วโมโหอะคือเราใช้เวลาแบบเจาะนานเราก็เริ่มโมโหไงแบบเคยเป็นไหมแบบไม่ออกสักทีมันหมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเราว่าหมั่นเคี้ยวไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีแล้วก็อ่าโอเคได้ก็เลยเอ่อมีเอ่อ vacuum นะคะก็เรียกเป็นแบบว่าเขาเรียก remover นะคะ vacuum นะคะที่เป็นที่ดูดสิวนะแบบดูดสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนี้ค่ะในกล่องก็จะมีที่ดูดสิวเสี้ยนอะไรประมาณนี้ค่ะที่เรามีอยู่แล้วนะไม่ดูดสิวเสี้ยนข้างๆเนี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเปิดเครื่องมามันก็ดูดฟุบฟุบฟุบขึ้นมาเลยบริเวณแบบสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วในตัวเนี้ยเขาก็เตือนเอาไว้แล้วนะคะว่าอันนี้คืออย่าหาทำเลยนะห้ามทำเด็ดขาดเขาเตือนแล้วว่าเวลาเราดูดเนี่ยอย่าไปแบบไปค้างเอาไว้หรือไปดึงผิวมันขึ้นมาหรือเขาเรียกว่าอะไรค้างดึงดึงแบบค้างเนี่ยหนึ่งสองสามค้างอย่างเงี้ยไม่ได้เขาก็ต้องแบบฟึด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 อย่างงี้ใช่ไหมอย่าไปค้างเอาไว้ความคิดตอนนั้นคือความที่เราเนี่ยมันเคี้ยวแล้วแบบว่าโมโหไม่ออกสักทีไงเราก็เลยแบบเปิดเครื่องปั๊บแล้วก็จ่อเลยวืดดึกวืดดึกก็ไม่ได้มีอะไรออกมาก็นอกจากจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำเหลืองกับเลือดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเกิดการอักเสบแล้วสิ่งทำก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ค่ะเป็นรอยแดงวงแบบเป็นแบบเป็นความช้ำของของอ่าของผิวเลยนะคะซึ่งเขาก็เตือนมาแล้วแต่เราก็ดื้อไงเราดื้อเราใช่ไหมก็อ้อแย่จังก็คงต้องยอมจำนนฟ้าดินยอมจำนนฟ้าดินให้เราแยกเราไกลกันไปเลย <laughs> จบไปเลยก็คือต้องต้องยอมจริงๆก็อาบน้ำแล้วก็เคลียร์ล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะเช็ดบริเวณแผลให้เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็แปะตัวนี้ตัวเดิมไว้ทั้งคืนนะคะเสร็จแล้วเราก็หวังใจว่าตอนเช้าตื่นมาน้องจะหายไปปรากฏว่าน้องก็ไม่หายไปนะคะน้องก็พอแกะแผ่นนั้นออกมาปุ๊บมันก็ยังเป็นรอยแดงอยู่แล้วก็ยังนูนๆอยู่นิดนึงเราก็อ๋อทำไงดีเพราะมันรอยแดงนี่มันชัดมากจากที่มันแค่นูนๆใช่ไหมเราก็เลยโอเคคิดว่าอืมรอยแดงเนี้ยมันคงจะพวกรอยแดงต่างๆรอยแดงจากเกิดจากการช้ำการอักเสบเนี่ยค่ะมันมันแบบเส้นเลือดมันแตกมันอักเสบไปเนาะมันมันมันเนี้ยเราก็เลยเอาน้ำแข็งอะค่ะในตู้เย็นนะคะแล้วก็ใช้เอ่อกระดาษ เขาเรียกว่าอะไรอะกระดาษกระดาษเช็ดก้นเด็กอะค่ะที่มันสะอาดสะอาดอะค่ะเอาน้ำแข็งใส่เข้าไปแล้วก็ประคบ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 ไปประคบไปจนแบบว่ามันชาไปเลยค่ะประคบมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยค่ะช่วยทำให้ความแดงนั้นมันลดลงมานะคะลดลงมาลดลงมาได้ระดับหนึ่งเลยอะค่ะแล้วก็ จากนั้นเราก็มีแผ่นแปะอีกอันหนึ่งนะคะ ที่รุ่นน้องคนหนึ่งเอาให้เรานะคะ เป็นแผ่นแปะของเกาหลีอะเนาะแล้วก็อืมดูมันก็เขียนว่า acne นะคะ pimples master แล้วค่ะ แล้วก็ pad ก็ ก็ลองดูนะคะนี่อันนี้คือแผ่นแปะของเกาหลีที่เราแปะไว้นะคะ แล้วมันก็เหมือนจะแบบมันจะดูดดูดอะไรมาสักอย่างตรงนี้ด้วยเห็นไหม ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าที่แปะเอาไว้ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเราจะต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมไปไปทำงานช่วงบ่ายเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ความอักเสบของผิวเนี่ยมันถูก แบคทีเรียหรือถูกอากาศถูกอะไรมากไปกว่านี้ก็คือแปะไว้ก่อน เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกัน ว่ามันเป็นยังไง มันแย่จริงๆแล้วก็คือไปที่ Walgreens นะคะ ไปเจอเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สิวแห้งอะค่ะ ซึ่งเหมือนเหมือนเคยรู้สึกว่าเหมือนบ้านเราเขาจะมีนะตามคลินิกหมออะไรเงี้ยที่จุ่มกับสำลีแล้วป้ายไปที่สิวของเราแล้วสิวเราที่มันนั่นนะมันจะแห้งใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตัวนี้คืนนี้กลับมาก่อนนะคะ ก็ จะต้องลองดู ก็เลยขอมาเล่าสู่กันฟังสำหรับมาม่าทริควันนี้นะ <laughs> มันแย่มากจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอเคเข้าใจว่าเราอาจจะเครียดด้วยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณสักอีก เกือบเกือบสองอาทิตย์นะคะก็เดี๋ยวก็จะเป็น ข่าวดีของตัวลิสเองนะคะ เดี๋ยวจะคงจะอัปเดตให้ทุกคนได้ได้ฟังกันได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ดูว่าเออใครเคยเป็นไหมปัญหาสิวแบบนี้ ซึ่งคนที่ไม่เคยเป็นสิวเลยนี่คือหน้าสดแล้วมาเจอแบบเป็นที่ก็อืมภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมแย่จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้แหละว่าการแต่งหน้าใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าการทำอะไรให้มันปกปิดเนี่ยมันทำได้ แต่ด้วยคนที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเป็นแบบทางหน้าอะไรเงี้ยพอมันเป็นแล้วมันก็รู้สึก annoy เราแล้วมันก็รำคาญเราแค่นี้เอง โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมนะคะว่าสิวอันเนี้ยมันจะหายไปได้ยังไงด้วยอันนี้ไหมหรือด้วยอันนี้หรืออันไหนก็แล้วแต่นะคะ ติดตามชมเลยนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันต่อไปนะคะอ้ออย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ Big Mama ที่ Channel ค่ะ